คือฉันอยากเล่น obby สามคนอะ
แต่เรามีสี่คนนะ
โอ้ยอะไรไหนสันชาย
ตามใจเพื่อนเถอะ
เอิม
ไปกันเฟีย
โอเค
Three hours.
สนุกนะพวกแก
ใช่ชัก
ใช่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 
เดี๋ยวฉันมานะ นี่แกอย่าคิดจะแย่งผู้ชายในกลุ่มไปจากฉันนะ
แล้วฉันไปทำอะไรให้เธอ
จริงๆอ่ะ ฉันได้เวลา หกสิบ ปี แต่ฉันแย่งแกมา
เฮ้ย
ผู้ชายในกลุ่มต้องเป็นของฉัน
แก ฉันมีอะไรให้ฟัง
ไม่ต้องไปฟังมันนะมันด่าเรา
แต่ฉันกำลังจะ
หุบ
หุบปาก
ปาก
ได้
ทำไมแกทำแบบนี้เฟีย
ฉันขโมยเวลามันมาแล้ว ไปก่อนนะไอ้พวกโง่
จบแล้วนะคะ หรือว่าอยากให้มีต่อเม้นต์มาเลย ขอใจเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจนะขอบคุณ